ทำไมดูไม่เหมือนกัน
มันอัน
เดือน
มันอันใหญ่กับอันเล็กอะค่ะ
อืม
บอกว่าอันใหญ่นี่ตรงนี้ นี่ป๊าป๊าใช้นี่ได้นี่ นี่จับแบบนี้นะแล้วมือหนึ่งจับงี้ เห็นไหม
ที่รักพอจ้า มันไปแต่เรื่อย ช้างตามมา
นี่
ขอใช้หน่อย
เอา <laughs> ขอปิ๊กขอปิ๊กหน่อยค่ะ
ดีนะป้าก่อน เออ
เออร้องเพลงด้วยร้องเพลง
นั่นแหละ
ช้างตามมาที่รัก
ด้วย
รถที่ ที่รักตามมาไม่ได้
อ่ะอ่ะเอามืออย่างป๊าป๊าสิ
ที่รักไป
นี่มืออย่างนี้เนี่ยมือมืออย่างนี้จับอย่างนี้เออนั่นแหละถูกต้องละ
คะลูก อ่ะร้องเพลงด้วยค่ะ
ไม่เออเนี่ย
เดี๋ยว จะ
เจ้ายีราฟคอยาว
โท ยาว
ยา
ช้างตามมา
วยาวเอาตามมา
เดินมา ร้องเป็นแฟน
นั่นช้าง <laughs> ช้างร้องแป้นแป้น
ทำไมไม่ได้อะ
ได้ค่ะเออแต่จะจะอย่างป๊าป๊าค่ะลูกโอเค
นี่ดังเสียงแล้วจับแบบนี้ จับแบบนี้เออ นั่นแหละ
อ่ะร้องเพลงค่ะช้างช้าง
ช้าง ตามมาที่เราหนูก็ชี้ ที่รักก็ชี้แตก <laughs> ที่รักตก
ทะ
ยีราฟตดด้วย
ทะลึ่ง
โอเค มาหาพี่พี่อยากเหรอ โอเคมากัดหนูก็เป็นหู หนูก็นั่งรอที่เดิม